กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านที่อยู่ทุกๆที่ด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม BankBlank Channel โอเคครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีหาเงินในเกม Assoluto Racing นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมว่าจะมีกี่วิธีในการหาเงินนะครับเพื่อนๆก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับผมคนนี้ไว้ด้วยนะครับผม วิธีที่ 1 Custom Race ก็นะครับโหมดนี้นะครับจะสามารถเลือกด่านได้นะครับตามใจเรานะ แล้วก็ให้ปรับรอบเป็น 10 รอบนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมักจะใช้ด่าน Blue City นะครับ เพราะว่ามันเร็วดีแล้วก็ขับไม่ยากนะเพื่อนแต่เพื่อนๆจะเลือกด่านไหนก็ได้นะ แล้วเงินนะครับในแต่ละด่านเนี่ยผมว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับความยากง่ายของด่านแต่ละด่านนะ โอเคก็ลองดูกันนะครับ ก็ถือว่าได้มันอาจจะได้ตังค์ไม่เยอะมากนะ แต่ถือว่าได้ตังค์ด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าได้ฝึกฝีมือไปด้วยนะครับผมวิธีที่ 2 โหมด Driving School ก็อันนี้นะครับมันจะเหมือนกับโหมดที่เกมกำหนดมาให้นะครับ ว่าเราขับรถอะไรนะด่านอะไรมันจะกำหนดมาให้เลยนะ ก็ไม่สามารถเลือกรถได้เองนะครับ แล้วก็ถ้าทำได้ตามเวลาที่กำหนดเนี่ยก็จะได้เป็น coin เหรียญทองนะครับ จะไม่ได้เป็นเงิน CR นะครับเพื่อนๆ วิธีที่ 3 อันนี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนโหมด ด่านอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันเนี่ยจะมีอยู่ 4 แบบนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีอะไรคือ Unmodified Series Modified Series Deploy และ Rally นะครับผม ก็เล่นตามปกติเลยครับ เล่นเหมือนที่เกมกำหนดมาให้มันจะมีด่านของมัน แล้วก็มีเงื่อนไขเรื่องเวลาหรือ point diff อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งการที่เราจะเล่นได้เนี่ย มันจะกำหนดมาให้นะครับว่าเพื่อนๆจะต้องมีรถคลาสนี้คลาสนี้เท่านั้นนะคลาสนี้คลาสนี้คลาสนี้อย่างนั้นนะ อย่างเช่นนะครับ อันแรกครับ unmodified อันแรกเนี่ยเห็นไหมคือคุณจะต้องมีคลาสคุณจะต้องมีรถคลาส F และคลาส D เท่านั้นนะครับ คุณถึงจะเข้ามาเล่นได้นะ หรือถ้าเป็น Pro มันก็ต้องมีคลาส C หรือ B เท่านั้นนะ คุณจะต้องเข้ามาเล่นได้ ก็คือเราต้องมีรถคลาสในคลาสนั้นๆก่อนถึงจะเข้ามาเล่นได้นะครับเพื่อนๆ วิธีที่ 4 Events ก็นะครับมันจะมี Event นะครับตรงนี้นะเพื่อนๆก็คือ Event เนี่ยมันน่าจะรีทุกๆ สัปดาห์นะครับ ก็เข้ามาเล่น Event นะครับ จะมี3 Event 1 Event เนี่ยมันจะสามารถทำเงินให้คุณได้ประมาณ6,000 CR กับ 5 โทเค็นนะครับ ซึ่งเมื่อคุณเล่นเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะได้แค่ 3,000 CR ก่อนนะ พอมันรีอีเวนต์เมื่อไหร่เนี่ย คุณก็จะได้อีก 3,000 CR และ 5 โทเค็นนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเหรียญโทเค็นเนี่ย มันมีประโยชน์อะไร ผมเรียกมันว่าไอ้เหรียญแดงนะครับ ก็มันนะครับสามารถเอามาแลกรถได้นะครับ ก็คือแลกด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็เก็บสะสมเอาไว้นะ ผมก็เพิ่งแลกนิสสัน Fairlady Z Prototype มาเป็นตัวต้นแบบนะครับ แต่ถ้าอยากให้รีวิวเนี่ยก็ Comment ไว้ได้เลยนะ ผมจะทำคลิปให้นะครับผม วิธีที่ 5 ก็คือง่ายๆครับ อันนี้คือวิธี5คือดูคลิปฟรีนะครับ ก็คือกดดูคลิปนะครับ จะได้เหรียญทอง 1 เหรียญนะครับ บนขวามือนะครับ ก็วันหนึ่งน่าจะได้ประมาณ 10 คลิปมั้ง ผมไม่แน่ใจผมไม่ชัวร์นะ ประมาณนี้นะ มันจะทำให้คุณได้เหรียญทองนะ เหรียญ coin ครับ วิธีที่ 6 Log in Game ก็คือการเข้ามาล็อกอินเกมอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อนๆคือเงินเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเงินน้อยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ารวมๆกันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจแล้วเป็นวิธีหนึ่งที่ได้เงินเยอะนะ ถ้าเพื่อนๆล็อกอินสะสมครบเนี่ย ซึ่งมันก็ได้เงินเป็นเงินนะครับ มันก็เป็นเงินที่คุณสามารถนำมาซื้อรถได้มาแต่งรถได้นะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ วิธีที่ 7 เช็คอินช่วงเทศกาลก็คือเกมนี้นะครับ มันมักจะมีการแจกของนะช่วงเทศกาลนะเพื่อนแจกเงิน CR แจก coin แจกบัตรสุ่มรถอะไรแบบนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ อย่างวิธีที่ 6 เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนการสร้างนิสัยที่ดีให้กับเรานะ ซึ่งพอเรามาถึงช่วงเทศกาลเนี่ยเราก็จะได้ของนะเพื่อนเกมนี้มันแจกของเกือบทุกๆเทศกาล ของฝรั่งอยู่แล้วของฝั่งนู้นอยู่แล้วนะ ก็คริสต์มาสอะไรอย่างนี้นะ ก็แนะนำครับเพื่อนๆวิธีที่ 8 แน่นอนครับ มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่ใช่สายฟรี คุณก็ต้องเป็นสายเทพนะครับ ก็คือเติมเงินนั่นเองนะเพื่อนๆก็ถ้าจะเติมเนี่ยก็หาร้านที่มันมีน่าเชื่อถือนะครับ มีความน่าเชื่อถือ มีเครดิตนะครับ มีเพจ มีหน้าอะไรที่มันตามตัวได้นะเพื่อน ก็ระวังระวังกันไว้ด้วยนะ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ก็คือไม่ต้องเติมหรอกเพื่อน แค่ทำวิธีที่ผมบอกไปน่ะ มัน ก็ได้แล้วนะเงินน่ะ ก็มันเป็นเกมนะครับเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ ถ้ามันง่ายเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่สนุกนะเพื่อนๆมันคือเกมนะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปหาเงินในเกม Assoluto Racing นะครับ ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามกว่า 200 ชีวิตไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ หากใครมีคำแนะนำหรือความคิดเห็นนะครับ ก็ Comment ไว้ได้เลยนะครับ และในช่องนี้นะครับในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเกมอื่นมาปนๆบ้างเพื่อเป็นสีสันนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆ จุ๊บๆเจอกันครับ